네가 날 싫어해 하는 걸 알아. 나는 서운해. 그런 날 왜 넌 못 이해해? You don't understand. 난 너를 좋아한다고.
내가 뭘 잘못했는데 내게 왜 그러는데? 그럴수록 난 되게 섭섭해. Oh, I'm so sad. 그러니까 슬슬 let me come into your
Give love. 사랑을 좀 주세요.
Give love.
사랑이 모자라요.
매일매일 자라는 사랑을 그녀에게 주는데도 받질 않으니. Give love.
사랑을 좀 주세요.
Give love.
사랑이 모자라요.
매일매일 자라는 사랑을 그녀에게 주는데도 받질 않으니. Give love, give love, give love, oh, yeah. Give love.
사랑을 좀 주세요.
Give love.
사랑이 모자라요.
매일매일 자라는 사랑을 그녀에게 주는데도 받질 않으니. Give love, give love, give love, oh, yeah.
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแอดเองนะคะแอดช่อง Family Dog Cat ก็ใกล้จะวันฮาโลวีนแล้วนะคะทุกคน ไม่จริงๆมันผ่านมาแล้ววันนี้วันที่1เพราะวันนี้วันที่2พฤศจิกายนแล้วนะคะทุกคนแอดเพิ่งมีเวลาว่างก็เลยจะมาถ่าย รูปวันฮาโลวีนนะคะ ถ่ายแบบวันฮาโลวีน แล้วก็ครั้งนี้ไม่ได้ถ่ายแค่แมวนะทุกคนถ่ายทั้งหมาทั้งแมวเลย เดี๋ยวรอชมนะคะ prop ของเราวันนี้เราจะพาไปดูกัน ส้มทำไมทำหน้าอย่างนั้นนางเพิ่งโดนดัดนิสัยมานะคะทุกคน โอเค ก็ตอนนี้มีแมวอยู่แค่2ตัวก็จะมีส้มกับทีนะทุกคน นี่จะเป็นหน้าตา prop ของเรานะคะ เจนคือมันยังมีแดดเลย เพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบ ตอนประมาณ บ่ายโมง 19นะคะทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวแอดจะมีการแต่งหน้าให้แมวนี่จะเป็นของต่างๆนะคะ เป็นหมวก แล้วก็มีที่คาดผมมีชุด ที่คาดผมนี่ฮาโลวีนนะคะ ผ่านมา2วันแล้วเพราะว่าแอดเพิ่งวางนี่ทิเดี๋ยวแอดจะจับทิตัวแรกเลย แต่ว่าเราจะมาแต่งหน้าให้ทิกันก่อน เดี๋ยวเราใส่ชุดก่อนจะได้หน้าไม่เหลือไม่เอาลูก นี่จะเป็น Eye Palette Eye Shadow นะคะ
คือนี่มันไม่ใช่ชุดแบบอันเนี้ย
ไว้ทาหน้าหมาทาหน้าแมวไม่รู้ว่า
เรามีอันนี้ไม่ใช่หรอหมวกแม่มดอะอันใหญ่อะ
ใช่
อยู่ไหนนะ
ไหนไม่รู้ ทีหล่อมากทีหล่อมากทีหล่อมากตะโกนมาออกมานะคะทุกคน นี่ prop ของเรา มาค่ะทุกคนถึงเวลาที่ทีไม่อยากให้ถึง พี่ลานมาแอบดู
ที่ตอนหลับปะ ไม่ค่อย enjoy นะ enjoy นิดหน่อยเป็นผีแต่ปะผีเหรอผีเหรอฮะนี่ทุกคนหนูแอดทำกันแล้วก็น้องมิกซื้อ ดูชีรักชีน่าจะฟินด้วยนะ ไม่ใช่ลูกหัว นี่ทุกคนเอาทาเลงไปเลยทุกคนเป็นอะไรที่แบบเป็นแบบ feel อายแชโดว์สีเข้มๆอ่ะอุ้ยเหมือนแมวโดนอะแมวโดนตัดอะ
เหมือนอยู่ไหมอะทุกคน
เหมือนไหมอะชีมอบตัวแล้วอะ
อุ้ยได้อยู่นะอุ้ยผีอยู่นะเอาดี ทุกคน ผีอยู่นะ
ผี
ลองใส่พงใส่ prop อันนี้ให้ดูไหมอะใส่หมวกเหรอหรือใส่นี้ ใส่ที่คาดใหญ่ไปเปล่า ลองสิที
ไหนหันหน้าให้พี่ๆดูก่อน
อุ้ย
เอ้ย
อุ้ย
อุ้ยเลิศเลย
เลิศอยู่นะเอามายกมาเลยอุ้ยชอบอ่ะ
โอเค
ว้ายฮาโลวีนตัวน้อย
จะน้อยอ่ะ
มาเลยจ้าถ่ายเลยตัวแรก นี่ทุกคน
นั่งอยู่บนนี้ค่ะ แป๊บนึงนะลูก
เอาร่มมากันแดดด้วยนะคะทุกคน
ให้มันมืดที่สุดเนี่ย ขึ้นไปอ่ะโอเค
ที่มองหันดีๆให้น้องจัดท่านั่งหน่อย
น่าไม่ enjoy เลย
ถ่ายมาเลยเยอะๆขนุนแอบมาจ้ะขนุนเดี๋ยวตาเธอนะ รอเลยเดี๋ยวมีตาเธอแน่ ได้ไหมให้นางนั่งให้นางนอนหน่อยได้ไหมเปลี่ยนท่าหน่อยได้ไหมหมวกจะหลุดแล้วเปลี่ยนหมวกหน่อยได้ไหมได้
อ่ะเปลี่ยนหมวกเปลี่ยนหมวก เปลี่ยนท่าเร็วอ่ะไป เปลี่ยนท่า
นอนเลยก็ได้นอน เก่งมากอ่ะอุ้ยอันนี้เท่นะ อ้ายมีการร้อง
แป๊บนึงนะทุกคน
นี่ถ่ายรูปอยู่นะทุกคน ที่หล่อนะหลับตาได้หรอเราอะ เสร็จยังน้องที
โอเคเสร็จแล้ว
เย้
หลับตาได้ขอถ่ายหน่อย โอเค
เสร็จแล้วครับถอดชุดเลย
แกเก่ง
เราจะไม่วนกลับมาแล้วนะสงสัยสบาย
แกอิน คือปกติที่ผ่านมาเราถ่ายแบบแค่เฉพาะแมวนะคะแต่วันนี้เรา
พิเศษถ่ายหมาด้วยเลยทุกคนเพราะบางคนก็เมนหมาเนาะอยากให้เขาได้เข้าร่วม
ในการถ่ายด้วยวันนี้ก็เลยเลือกสถานที่ด้านนอกนะคะ
ใช่
ก็คือขนุนกับทลาน
แล้วก็เดี๋ยวหมาจะไว้หลังๆเพราะเดี๋ยวเราต้องขนมาไว้ข้างล่างนะทุกคน เฮ้ยอยากเช็ครูปอะทุกคนไหนลองดูได้ไหมมันจะเหมือน
ถ้าไม่ทุกคนดูเดี๋ยวเราไปรอลุ้น
จริงเหรอมันเหมือนตอนกลางวันไหม เหมือนตอนกลางวัน
มีเขาปรับแสงด้วย
ถ้าปรับแสงเอ้ยให้ดูนิดนึงนะ
เฮ้ย
นี่ตัวจริงหล่อเหมือนในรูปหรือเปล่าฮะเราอะฮะ
เอ้ย เฮ้ย
เคเชิญกลับบ้าน
ต่อมา
ผีตัวที่สอง ผีทิไปแล้วตัวแรก ผีสอง
ตัวมีลูกอมไหมเอาลูกอมมาจัดประดับหน่อยวางไว้บนพุงบนหัวลูกอมกาแฟ
นู่น ผีตัวที่สองนอนรอ เอื่อยระเมือดระเมื่อย ส้มแซมเองจ้ะ
ไม่มีลูกอมเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรช่างมันเอาส้มตัวต่อไปอ่ะ
ส้มแซมอยู่ไหนส้มแซมละมุน
อยู่นี่ ส้มแซมนอนอยู่ส้มแซมคิลมุน
ชีอาละวาดแน่เพราะว่าช่วงนี้ชีเป็นคุณแม่
เพิ่งดัดนิสัยชีไป
เมียวเมียวเมียว
เมียวเมียวเมียวมาอีกเดี๋ยวก็ปัด
เนี่ย
<laughs> มาเร็ว
ต้องรอด้วยอาหารคน
ไม่ต้องนั่งไปแล้วนั่งไปแล้ว ใส่ชุดให้ส้ม ดูพุงอันย้วยย้วยสิทุกคน
มาดูว่าจะใส่ได้ปะแต่ทีใส่แล้วโคตรเลิศอะทุกคน
เออดูหน้าดิหล่อ
เนี่ยจับ
เออมันดื้อมันดื้อ
ที
อ้าวขนุนมาแต่งหน้าจ้ะ นั่งนอนลง
รออ้าวนอน
อุ้ยดูเสื้อปิ้นดิทุกคนดูเสื้อปิ้น
มันตัวสีส้มอ่ะ มันตัวสีส้มแต่งจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
เอาสีดำพยายามลงสีดำให้ชีขนุน
ถ้าไม่ชีเห็นขนุนเดี๋ยวชีตกใจ แอะ ช่วยกันแต่งเพราะว่าตอนนี้อีตัวนี้โคตรดื้อทุกคน
เดี๋ยวดื้อ
ปัดไปเลยตัวเนี้ย ปัดลงไปเลย สีอะไรตอนนี้ก็ทำ น้องตัวขนสีส้มมันก็จะแบบ เหมือนกระดาษตะกี้เลยอะตะกี้ดีกว่าหรือเปล่า
จนป้าจนจนตัด
ร้องไห้ตาสีแดง
ทำไมร้องไห้ไม่ทำ
ใช่ก็ใส่สีโดนต่อยนะโบเลยดิ
ฮาโลวีนผ่านมา2 วันแล้ว
แล้วจะรีบปรับชี
โอเคได้มั้งเนี่ยแมวตัวไหนแมวตัว
อ่ะไหนลองหมวกเดี๋ยวเอาสองหมวกเลย
อ้าว ขนุนอยากถ่ายนะดูหน้าดูตาเนี่ยฮะ พับล่มที่ชอบเล่นล่ม
มาแล้วชีจะไปแล้ว
เอาจะไปแล้วล่ะ
ยังชีหมอบ
ชีหมอบ
แดดร้อน
หมอบมอบตัว
ไม่ต้องใส่ตัวก็ส้มแล้วไหมอะอ้วน
เอ้ย
<laughs> หน้ามันเล็กคางมันไม่มีอะมันไม่มีคางทุกคน
มันอ้วน เปลี่ยนท่าได้เปล่าฮะ พยายามปรับแสงหน่อยโอเค เออเปลี่ยนท่าหน่อย
ไปแล้ว
เปลี่ยนหมวกไหม
แอะไม่ให้ไป นั่น
เออถ่ายเลยแบบไม่มีหมวกก็ได้อะ
เอ๊ะมิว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 
เมียว
โอเค
ไปออกหมวกไม่ต้องก็ได้นะหมวกแดงอะแล้วแต่
อ่ะ หมวก ขอ เอาไปด้านหลังบ้าง
อุ้ย
แงะแงะ
เดี๋ยวเหอะนะ
แต่ชีไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ปะ อันนี้ดื้ออยู่ไหม
เออ พอ งง
พอแล้ว
ไปจบต้องไปตามหาแมวก่อนนะทุกคน
ถอดค่ะลูก
เออ ตอนใส่ว่ายากแล้วตอนถอดจะหาย
ชุดแน่นมากชุดยืดเลยอะดู
โอเคถอดง่าย
ไปค่ะ
ไปตามหาแมวบ้านนู้นก่อนนะทุกคนจะไปตามหาเผากับเมียน ตัวเล็กนางไม่ค่อยกลับบ้าน
เล็ก
เล็กนางไม่ค่อยกลับบ้านนะทุกคน
คิดว่าถ่ายแบบครั้งนี้อาจจะไม่ครบทุกตัว
ใช่ มันไม่ชอบอยู่บ้านกันเดี๋ยวนี้อยู่แค่ส้มกับทีอะแค่นั้นแล้วก็มาเนี่ย
ทุกคนตัวเล็กมาแล้ว
ไปตามบ้านนู้นมานะคะ ได้เผากลับมาด้วย
เหลือเมียนชีน่าจะนอนอยู่ตรงนั้น
เผาไม่กินอ่ะเผาแล้วให้เพื่อนกินก่อนเหรอโอเค เหลือเมียนนะทุกคนแมวอ่ะเหมือนชีเมียนจะไม่ได้ถ่าย เล็ก
แต่จริงๆแอดอยากแบบ ให้ครบทุกตัวเลยอะ
ใช่
เล็กน้องแบบ ตัวแบบสี ดำอยู่แล้วเทาๆเอ้ยแม่น้ำตาล ไม่ต้องแบบ สีดำไม่ค่อยเยอะเท่าสีม่วง
เล็กหล่ออ่ะใส่ชุดนี้แล้วหล่ออะรู้ตัวปะ
คือคิดว่าทุกตัวที่แต่งง่ายที่สุดน่าจะเป็น กะทิ ปึ๊บเอา เลือดเลยลูกเลือด
แทบไม่เห็นอะ เห็นสีม่วงอยู่จุดเดียวเออนี้เห็นอยู่ตรงแก้มแก้มหน่อยปัดปัดไปกรึบ
อ่ะเดี๋ยวต้องหูหน่อยลูก หูขาวๆ
เองไม่กล้าแต่งให้โอ๋ ไม่ต้องหรอก
เผาอ่ะกล้าแต่ง ไม่ต้องแต่งก็ได้โอเค อ่ะ
เรียบร้อยนายแบบเรา เดี๋ยวหยิบร่มก่อนนะทุกคนร่มก็คือสำคัญอยู่ชีเผา
อ่ะหนูนั่งเลยลูก
เล็กงงเล็กเขางง
อ่ะหนูใส่
เอ้ยเขาหาวเมื่อกี้น่าถ่ายมาเลยเนาะ
อุ้ยหน้าทำไมหน้าหนูแบบ
เห็นหู อุ้ยอันนี้หล่ออุ้ยเอาไว้ด้านหลังเออของไว้ด้านหลัง อ้ายถ่ายตอนหาวได้ดิ
เฮ้ยถ่ายไม่ทันน่ะเครื่องค้างมาก
อุ้ย
ถ่ายไม่ทันน่ะเอ้าเชี่ย
ได้แล้วมั้งอะ ทุกคนเกิดปัญหาเครื่องค้างเล็กไปแล้ว เล็กเธอทิ้งร่องรอยของผีตัวน้อยเหรอ เล็กนางจะกลับไปนู่นแล้วดูป้าย ป้ายยังไม่ได้แกะ
ทุกคน
เล็กตะไบเออถ่ายตอนเล็กตะไบเดี๋ยวปิดแสงก่อน
ลูกหยิบหมวกมา หมวกอยู่ด้านหลัง
หมวกค้างคาว เฮ้ยหนุนมาเกาไข่แถวนี้
อ่ะถือร่ม อ่ะหันหน้ามาแล้วลูกมาตกแล้วเนี่ยลูกขึ้นไปขึ้นไป อ่ะใส่หมวกอ่ะขอถ่ายหลังก็ได้อ่ะ อยู่เฉยๆถ่ายหลังก็รอแล้ว หันหน้าบ้างอ่ะ พี่พิงไม่เห็นหน้าหล่อๆน้องเลย หันหน้าอึ๊บ อ่ะเล็กหันมาแล้วลูก
เหมือนแมวแก่อะแต่จริงๆมันก็แก่แล้ว
อ่ะเปลี่ยนอันใส่หมวก
โอเค
หันหน้ามาเขาอยากให้เห็นหน้าหล่อๆหน้าผีอ่ะ เห็นไหมน่ะติดหน้าผีเนี่ยฮะ
เปลี่ยนท่าโอเคโอเคขอบคุณหมวกตกแล้ว โอเค จบเล็กเก่งมาก
เรียบร้อย ขอชุดเลยลูกไปกินข้าวไป
โอเค ไปกินข้าวไป
ต่อไปคิว
ชีส้มโอ๊ย
คิวเผา กินข้าว ข้าว
ทุกคนพ็อปพังหมดแล้ว
อีส้ม
ทุกคนแอดขอจัดพ็อปก่อนนะ
ดีมาก
ว่า จัดใหม่ จัดใหม่
ไปเลยนะ
หันมา นอนเลยก็ได้เนี่ยเปลี่ยนท่าเยอะๆไม่ใช่ว่ามันจะไปรูนั้นนะอย่านะเอาเปลี่ยนหมวก มันหันหน้ามาแล้วถ่ายดิ เออไม่เป็นไรหมวกตกไม่เป็นไร พาว
อ่ะ
เปลี่ยนหมวกจ้า
ชึบอุ๊ยโคตรเท่ ใส่หมวกเอาแบบ ฮิปฮอป
เท่อะ <laughs> มีดาวสตาร์อุ๊ยถ่ายเยอะๆเลย
โคตรเท่เลยอะลูก
อุ๊ยเผาเท่นะเอาดี
เท่มากเลยอะลูกฮะ
ไปเสร็จแล้วเก่งมากเมียนเหลือเมียน
เสร็จแล้ว
ทุกคนสงสัยเมียนคงไม่ได้ถ่ายนางทำตัวหยิ่งยโสมาก
อยู่ลงรถ
เรามาที่เราจะมาจัด prop ของหมาต่อกันเลยนะคะ
อุ้ยไม่เห็นลงไปแต่ชีหญิงนะเพราะฉะนั้นเราถ่ายชีไม่ได้แน่นอน
ใช่ทุกคนก็ใครเป็นเมนเมียไอเมนเมียก็ขออภัยด้วยจริงๆนะคะทุกคนเพราะว่าชีหยิ่งมากเดี๋ยวแอดขอไปจัดสำหรับหมาก่อนข้างล่างนะคะทุกคนเราเจอกันจ้า อันนี้นะคะพ็อปหมาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วประมาณนี้ ก็คือข้างล่างอ่ะพร้อมย่างน้องหนุน
โอ้ยน้องหนุนมาเช็คอ่ะ
เดี๋ยวเราจะแต่งหน้าให้น้องหนุนดูหูชีแบบโอ้ย
แต่งหน้าให้น้องหนุน
มาอ่ะ ไอ้หนุนดมกล้อง ใกล้กล้องมากคนดูตายนะ
น้องหนุนมา คนดูตายเลยหล่อเหรอ
ทุกคนนี่ หน้านางเห็นหูตรงนี้ของนางไหมทุกคน นางเราตากผ้าแอดนะคะคือทำ
นางฟินอยู่ค่ะ เฮ้ยเหมือนหนุนจะแต่งแล้วแบบ
ง่ายสุดเหรอ
ไม่ใช่ง่ายดิเขาเรียกว่าเหมือนจริงวะ
หรอ
ใช่ไหมอ่ะไม่รู้นะ
นางนิ่งอ่ะ นางอยากตั้งนานแล้วจริงๆอ่ะ
ใช่นางมารอ
มันฟินมันฟิน
มันฟินนะ
ใช่
ได้รูปหล่อๆแล้วเราอ่ะ นอนบนมือแอดแหละทุกคน จะอาชีพไหมเราอ่ะ อืม ไอ้ใหญ่ น่ารักจังอ่ะอ่ะไปลูกไป
แค่นี้เหรอโอเคโอเค
จบแล้วหล่อแล้ว
หล่อแล้วเดี๋ยวอันนี้แอดจะปรับร่มตามความสูงของน้องหมานะ
อ่ะไป อึบ อึบโอ้โหย
<laughs>
โอ้โหย นี่มัน โทรศัพท์อ่ะ
หนุนนั่งก่อนเจน
นี่มา
หนุนเข้ามา
นี่มา
เกาไข่
มาเร็วมาเร็ว
หนุนมาเร็ว ล่ออาหารเม็ดเหรอ
นี่มา เข้าไปลูกเข้าไปเข้าไป อ่ะชืบ อ่ะชืบชืบ
อุ้ยล่อ <laughs> เดินเข้าไปเลยลูกเดินเลย
เดินเย่เดินเย่
เออเดินไปเออ
เดินไป หันหน้าหน่อยเขาอยากเห็นหน้าหล่อๆลูก
หน้าบูดจังอ่ะ ทำไมน้องหน้าบูดจังอ่ะ
อึ๊บ
เอ้ย
เอ้ ยกลัวอะไรอ่ะ
<laughs> กลัวอะไร
หันหน้ามานี่ฮึบอ่ะฮึบอ่ะนั่งอยู่ตรงนี้ อ้าย หล่อไหมอ่ะ เนี่ยหล่อไหมอ่ะ เข้าไปเข้าไป
เข้าไป
เอ๊ะ
หนุน
ดูอ่ะนั่งนั่งนั่ง
โอ้ยแอดเมื่อยแล้วนะเนี่ย
เปลี่ยนอันบ้าง ฮิปฮอป
เอาให้นางเข้าไปนั่งข้างใน ไปหนุนไป
ไปลูกไป
ถ้าขนุนขนาดเนี้ยทุกคนโอ้โอ้ทารานจะขนาดไหน
เอ๊ะ อ่ะ แต่งหน้าง่ายแต่ทำไมอันนี้ไม่ง่ายเลยอ่ะหยุดหือ โอ๊ยแก
นอนเลยอ่ะ
หันหัวทางนู้นชี ไปนู้น นั่ง
หนุนอย่า
อย่า
ขอดูหน้าหล่อๆหน่อย
เร็ว
หันตูดดีๆ
เร็วเร็ว
ทุกคนแอดขอไอ้นี่ก่อนนะจัดจบขนุนก่อนขอไปช่วยแอดอีกคนก่อนนะทุกคน มาถึงตาทาราแล้วทุกคน นางไม่ยอมออกมา
หนุนอย่าห่วงค่ะอย่าหึงค่ะ แล้วหนุนในรอบกี่ปีเธอไม่ได้นอนตักฉันแล้วหือ อยากนอนอ่ะ
อ่ะ
ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา
ถ่ายเลย
แน่ไอ้หนุนห่วง เฮ้ย
ถ่ายเลย
เอาไม้คทาอะไรมายื่นหน่อยให้มันติดอย่างนี้
อุ้ยสะดุ
ไม่ถือไว้ถือไว้
ห้อยลงมาได้ปะ
เออได้ โอเค
โอ้ยน้อยจังอ่ะ
เสร็จแล้ว น้อยยังไงอ่ะเยอะนะ โอเคเรียบร้อย
โอเคเสร็จแล้ว
เธอวุ่นวายมากอ่ะ
โอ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 
โอ้ย
ทุกคนแอดเหนื่อยมากแอดกลัว iPad ตัวเองพังมากอะ แอดไม่มีมือแอดอยากให้ทุกคนได้แบบ
ไม่ได้แต่งหน้าให้พี่ลานนะเพราะว่า
นางตัว โอโอเอะโอเอะโออยู่ในรถนะทุกคนอยู่ใต้รถ
อา นาเนีย
นอนอยู่โอเคพอดีเลยนอนเลยอย่างนั้นแหละ
ชีกลัวไหม ครับ อ่ะ
เออ
ไม่ได้อ่ะ
นอนเลย ไม่ได้เหรอ โอ้ไม่เอา
การเปิดคลิปและ วิดีโอถ่ายรูปต้อนรับ ฮาโลวีนคลิปหน้านะทุกคน ไว้เจอกันตอนนี้ iPad แอดน่าจะงอนแล้วทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย